อีกที่หนึ่งก็ย้อนศรเป็นกิจวัตรประจำวันนะฮะที่พานทองจังหวัดชลบุรีนะครับชาวบ้านเขาบอกว่าสุดทนเจอพฤติกรรมรถขับย้อนศรเป็นประจำทำให้เกิดอุบัติเหตุบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตวอนเจ้าหน้าที่กวดขัน นี่ โดยมีกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะขับย้อนศรมาชนกับรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนที่ขี่ซ้อนท้ายกันมาโดยเด็กนักเรียนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองนะฮะ เหตุเกิดที่บริเวณจุดยูเทิร์นอบต.มาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีอันนี้สัปดาห์ก่อนนะเหตุการณ์นี้ชาวบ้านก็เอาคลิปมาร้องเรียน ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุฮะ แล้วก็ไปสังเกตอยู่ที่บริเวณจุดยูเทิร์นดังกล่าวประมาณสักครึ่งชั่วโมง ตลอดเวลาที่สังเกตการอยู่ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามีรถย้อนศรเยอะนะฮะ มีทั้งรถทั่วไป ทั้งรถตู้รับส่งพนักงานรถรับส่งนักเรียนนี่ก็เอากับเขาด้วยนะครับซึ่งออกมาจากหมู่บ้านโชติกามุ่งหน้าจะไปที่แยกมาบโป่งได้มีการเลี้ยวย้อนศรยิงยาวข้ามถนนไปยังแยกมาบโป่ง นี่ฮะ ย้อนแล้วก็ข้ามด้วยนะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8คุณคำรณเกตประยูนบอกว่าจุดดังกล่าวนะฮะเขาเรียกว่าจุดยูเทิร์นถนนไขว้โอ้โหมันไขว้กันเยอะมากรถก็มักง่ายย้อนศรอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะฮะ
บ่อยมากนะครับตรงเนี้ย จะย้อนศรบ่อยนะครับก็อยากจะ
ช่วงเช้านี่ก็จะมีพวกรถรับส่งพนักงาน รถโรงเรียนก็มีนะครับช่วงเย็นก็เช่นเดียวกันเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เตือนกันนะว่า ยูเทิร์นอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง นะอย่าย้อนกันเลยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายแล้วก็เสียทั้งเงินบ่อยมากนะครับ ตรงเนี้ยจะย้อนศรบ่อยนะครับ ก็อยากจะ เตือนกันนะว่า ยูเทิร์นอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะอย่าย้อนกันเลยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายแล้วก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะฮะมีเสียชีวิต นะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะรถรับนักเรียนเนี่ย มีหลายคันนะครับ ทั้งรถตู้และรถสองแถวเนี่ยนะ ย้อนศรเนี่ยนะครับนะ หลายคันนะครับนะอย่าฝากชีวิต ของลูกหลานเราเนี่ย ไปย้อนศรอย่างนี้เลยนะครับ มันไม่คุ้มหรอกครับ อยากจะฝากเตือนสติพวกเรากัน
นี่นะครับ
มากนะครับ ตรงเนี้ย
คือไม่อยากจะไปกลับรถไกลนะพอออกมาปุ๊บ
จะย้อนศร นะครับก็อยากจะ
ประมาณว่าเนี่ย
เตือน
เดี๋ยวย้อนไปหน่อยนึง
อืม
แล้วก็ตัดข้ามไปตรงโน้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เกิดอุบัติเหตุสิ
เออ
นี่นะครับ
อืม
เนี่ย เนี่ยรถตู้ก็ พุ่งแฉลบไป ก็ไปย้อนศรฝั่งนู้น
อันนี้จะเข้าซอย
เออจะเข้าซอยตรงนู้นโอ้โห้
โอ
มันไม่ใกล้ไม่ใกล้เหมือนกันนะ
อันนี้ตัดเฉียงมาเลยนะ
เออ
ดูสิฮะ
มันก็ไม่ใกล้นะมันก็ไปไกลอยู่นะก็กล้าทำนะ
โอ้ ก็ มันก็เกิดอุบัติเหตุอะแล้วจะทำยังไงเนี่ย
คือทันทีที่เกิดอุบัติเหตุสูญเสียขึ้นมาก็จะรู้งี้อย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าจะให้เจ้าหน้าที่ไปเฝ้าตลอดก็ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเนี่ยคือเขาก็ต้องแบบมีช่วงเวลาที่ต้องไปดูที่อื่น
แล้วถ้าปิดจุดกลับรถก็เดือดร้อนอีก คนอื่นที่มาปกติก็เดือดร้อนอีก
ผมมีวิธีการนะ กับตัวเอง
ครับ
นะครับเป็นการปรามตัวเองว่า นะครับอย่าทำผิดกฎจราจร ก็คือว่า ตื่นมาเนี่ยนะครับเวลาขับออกมาเนี่ยนะถามตัวเองเลยว่าวันนี้ทำผิดกฎจราจรบ้างหรือยัง
ครับ
เนี่ยถามตัวเองเลย
เหรอ
พยายามอย่าทำเด็ดขาด
เหรอ
ใช่
แล้วได้คำตอบว่า
ก็ไม่ต้องทำไง
อ๋อ
ไม่ต้องไปพูดถึงใครเอาตัวเราเองเนี่ยเป็นหลักเลย
เออ
ทำผิดไหม
เออ
ประมาณนี้
นี่นะฮะ
ไปต่อที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าเป็นนาทีหนีตายนะครับเหตุเกิดที่ร้านขายอาหารตามสั่งร้านหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถังแก๊สเนี่ยมันปะทุขึ้นมานะครับมันไม่ระเบิดแต่ปะทุนี่มีไฟขึ้นมาแล้วก็มีไฟเดียวแป๊บปั๊บไฟช็อตเลยมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะนอนอยู่ในร้านรู้ว่าไฟไหม้วิ่งออกมาลื่นล้มนี่นะฮะลูกค้าวิ่งกันออกมากระเจิงเลยจังหวะที่ไฟปะทุนะนี่นะครับตกใจกันใหญ่เลย นะฮะที่ร้านนี้เป็นร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับคนวิ่งหนีตายขณะที่เกิดเหตุมีลูกค้าไปนั่งกินอาหารอยู่เนี่ยจำนวนมากจุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จู่ๆนี่เขาบอกว่าถังแก๊สมันปะทุขึ้นมายังไม่ระเบิดและก็สุดท้ายมันลามฮะลามไหม้ร้านเลย
อื้อฮือ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้านคันหนึ่งก็ถูกไฟไหม้เดี๋ยวจะเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งอยู่ทางตรงกลางจอด้านบนนะครับวิ่งออกมาจากหลังร้านนะครับเนื่องจากว่านอนอยู่จังหวะนั้นบอกว่ามีไฟไหม้วิ่งออกมาในสภาพที่เสื้อไม่ใส่ล้มลงแบบนี้นี่นะครับก็มีชาวบ้านชาวช่องวิ่งมาจะช่วยดึงร่างขึ้นมานะครับสภาพที่ไฟไหม้เขาบอกว่านอกจากร้านนะจะถูกไฟไหม้หมดแล้วมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ก็ไฟไหม้เสียหายเหมือนกันมีนักท่องเที่ยวเป็นลูกค้าชาวจีนนะฮะขณะก่อนที่เกิดเหตุไปนั่งทานข้าวอยู่นะครับปรากฏว่าจังหวะไฟไหม้หนีออกมาลืมหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาด้วยถูกไฟไหม้โทรศัพท์มือถือเหลือแต่ซาก
โอ้ โอ๊ยโอ๊ย
อืม
นะครับเป็นลูกค้าสาวชาวจีนนะนี่ นะโทรศัพท์ฮะเหลือแต่ซากแบบนี้ใช้การไม่ได้แล้ว
ครับ เหรอ
นี่นะครับไม่รู้จะทำยังไง
โอ
อืม
้
นี่นะครับเห็นไหมฮะคือจุด
นี่ ยังเจอซากนะ
ใช่เจอซาก
มือถือเนี่ย
นี่มอเตอร์ไซค์คันนี้จอดข้างหน้าเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหาย
โอ้โฮ
อืม
หนักเหมือนกันเขาบอกว่ายังไม่เกิดเหตุเหมือนกับว่าถังแก๊สมันระเบิด คือเจ้าของเนี่ยบอกว่านะครับเนี่ยมีการเปลี่ยนถังแก๊สเนี่ยนะมีเปลี่ยนถังแก๊สแก๊สมันหมดในถังแรกก็เลยให้เจ้าของเนี่ยเอาถังแก๊สมาเปลี่ยนใหม่แต่จังหวะการหมุนเนี่ยการหมุนที่ไปที่วาล์วเนี่ย
อ่า คือพนักงานเปลี่ยนถังแก๊สอ่ะ
แน่นหรือเปล่าไม่รู้
เขามาเปลี่ยนให้ใหม่
นะฮะ
เออ
ไอ้จังหวะหมุนวาล์วเข้าไปมันหมุนแน่นหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็แก๊สมันเกิดปะทุขึ้นมา นี่นะฮะแล้วก็จังหวะเนี่ยรถดับเพลิงก็มาช้านิดนึงชาวบ้านชาวช่องก็เลยใช้สายยางฉีดเข้าไปใช้น้ำใส่ถังนี่สาดเข้าไปแต่เอาไม่อยู่ฮะไฟไหม้นี่วอดเลยฮะ
อืม
ครับ
อืม